วันสยามฟันนี่เฟิร์สจัดงานแถลงข่าวรายการใหม่เพื่อยกระดับแพลตฟอร์มรายการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่ง เน้นทั้งการร้องเล่นเต้นและ entertain แบบสุดเหวี่ยงค่ะ ซึ่งรายการได้ทำการออดิชั่นจากทั่วประเทศไทย และได้นักร้องคุณภาพทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด คนสู่การแข่งขันผ่านหน้าจอทีวี และโซเชียลมีเดีย ไปสู่ หก คนสุดท้ายค่ะ ที่พร้อมเป็นศิลปินหน้าใหม่เพื่อประดับวงการบันเทิงลูกทุ่งบ้านเราค่ะ ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท โดยมีกรรมการแถวหน้าของเมืองไทยที่จะมาเฟ้นหานักร้องลูกทุ่งหน้าใหม่ ได้แก่คุณยิ่งยงยอดบัวงามค่ะ ครูเทียมชูติเดช ดีเจบุ๊กโกะ คุณเป็กกี้ศรีธัญญา คุณลูกตาลชนทิชา และคุณมินวรันลักษณ์ดำเนินรายการโดยนักร้องเอลพิวปออนบค่ะ และควบคุมการผลิตโดยผู้จัดมากความสามารถคุณนิวนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุล และกำกับรายการโดยคุณต้นทิติวัฒน์ธนวัฒน์พัฒกุล พร้อมสร้างสรรค์ความสนุกบนหน้าจอทีวี เริ่มวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ทางช่อง เก้า กด สามสิบ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งนะครับเรียกว่ารวมเด็ดเผ็ดมันจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยเลยทีเดียวนะครับมาฟาดฟันกันแล้วก็สนุกสนานในแต่ละโจทย์ที่ท้าทายน้องๆมากๆนะครับผมแล้วก็ท้าทายพวกเราทุกคนด้วยนะเพราะเราจะได้ชมเรื่องราวของความสร้างสรรค์ของน้องๆที่เกิดขึ้นทั้งเสียงร้องนะครับการเต้นนะครับการแสดงความสามารถที่จะครบรสมากๆก็ติดตามได้ในสงครามไมค์ครับเรียกว่าเราคัดกันค่อนข้างเข้มข้นนะครับผมเราได้ท่านคณะกรรมการแล้วก็พิธีกรที่ดำเนินรายการสงครามไมค์ทำให้สนุกสนานแล้วก็หกคนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นใครต้องติดตามเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกนะครับผมว่าทั้งร้องเล่นเต้น entertain ได้ต้องครบรสจริงๆสำหรับยุคนี้ครับอ๋อความสามารถของน้องๆต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ create นะครับผมความสร้างสรรค์นี่เป็นเป็นการนำมาก่อนนะครับผมแล้วก็เสียงร้องก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าวันนี้คนที่จะมาเป็นศิลปินดาวดวงใหม่ในยุคนี้ได้เนี่ยต้องครบรสมากจริงๆนะครับผมทั้งร้องเต้นเล่น entertain ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือ แอล จี บี ที ก็ตามนะครับขอให้มาเถอะครับสงครามไมค์ต้อนรับแล้วก็สนุกสนานอย่างแน่นอนครับอ่าใช่ครับผมก็อายุ สิบสามถึงสามสิบ ปีนะครับผมก็เล่นเรียกว่าเป็นทั้งเด็กแล้วก็วัยรุ่นด้วยนะครับผมแต่เป็นรวมครบทุกยุคกันเนาะทุกเจนเลยดีกว่านะครับผมประมาณนั้นเราก็จะได้เห็นความสร้างสรรค์แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือมิตรภาพที่เกิดในรายการของเราครับผมน้องๆเนี่ยก็จะได้เพื่อนใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ได้ความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับการทำให้วงการเพลงนะครับวงการบันเทิงไทยเนี่ยครับผมมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นต่อไปครับ
ใช่ค่ะ ในส่วนของกรรมการนะคะก็อย่างที่บอกว่ามีอีกหลายท่านเลย วันนี้ก็มาบุโกะนะคะกับน้องลูกตาลก็มาก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในรายการนี้ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเอ่อน้องๆทุกคนเนี่ยจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมีความสามารถมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยากกับการตัดสินแต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เชื่อว่า หก คนสุดท้ายจะได้เป็นอีกหนึ่ง บุคลากรที่มาประดับวงการบันเทิงนะคะไม่ใช่แค่นักร้องอย่างเดียวแต่ว่าสามารถทำให้ทุกๆอย่างเลยก็มั่นใจค่ะว่าเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
เก่งว่าบางคนนะอย่างที่พี่ๆเห็นบนเวทีเมื่อกี้บางคนก็คือเป็นศิลปินได้เลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะแบบยิ่งเราเห็นแต่ละรอบเนี่ยค่ะเพลงช้าเพลงเร็วหรือว่ารอบต่อไปมันทำให้น้องเกิดประสบการณ์ในการประกวดแต่ละรอบแต่ละธีม แล้วก็ทำให้เราเองอ่ะเราก็ได้ประสบการณ์จากน้องด้วยเหมือนกันนะคะการเป็นคณะกรรมการเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมาคอมเมนต์หรือว่ามาแบบมาติมาอะไรน้องอย่างเดียว แต่ว่าสิ่งที่หนูได้จากตรงเนี้ยตัวหนูเองนะคะ หนูรู้สึกว่าเออมันทำให้การเป็นนักร้องลูกทุ่งของหนูเนี่ยดูมีคุณค่ามากขึ้นสำหรับตัวหนูเองเนี่ยแล้วก็ทำให้ความรู้ประสบการณ์ของหนูเนี่ยได้ได้แชร์กับน้องๆเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆว่าลูกทุ่งมันไม่มีแค่กรอบเล็กๆ คือกรอบนี้มันกว้างขึ้น ทุกคนกล้าสามารถเอาอาวุธที่มีอยู่ในตัวของตัวเองเนี่ยเหมือนเสียงลูกคอ การแสดงอารมณ์ทุกอย่างขนมาได้หมดเลย เวทีนี้ไม่มีกรอบไม่มีความจำกัด คุณมีความสามารถเข้ามาเถอะครับ และไม่ต้องกลัวกรรมการนะฮะ เพราะกรรมการทุกคนโอเพนมากๆนะฮะ เป็นสายเลือดใหม่ครับ ต้องบอกว่าอึ้งจริงๆ เขาคิดเองนะฮะ
อืม
คิดเองเราแค่เติมแต่งและเปิดโอกาสว่าโอกาสของคุณนะ คุณคิดมาได้เลยนะฮะ อย่างบุโกะเองก็แต่งนิดเติมหน่อย อย่างบางทีเขามาเขาก็ล้นมาเลยนะ
ใช่ค่ะ
เราให้เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวค่อยล้น ถ้าคุณไปสู่ชีวิตจริง ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะก็จริงๆ
เวทีแค่ประกวดนะคุณแค่ประกวด
อย่างที่ครูเทียมบอกครับใช่อะปอว่าไงบ้างตรง
ครับ
ครับ
น้องๆ
อ่า
ไม่เมื่อกี้ตกใจล้นนี่หมายถึงน้องๆใช่ไหมครับ
น้องๆล้น
ไม่ใช่พวกเรา
คิดว่าคิดว่าหมายถึง
อ๋อพิธีกรไม่ต้องพูดถึงฮะ พิธีกรนี่เกินคำว่าล้นครับ
โอ้ยเกินเยอะมาก
ไม่
เกินเยอะมาก
พิธีกร
คือสนุกผมว่ารายการนี้เป็นคือเราทำรูปแบบมาให้มันมีความครบรสครับ
ฮะ
ค่ะ
คือมีทั้งอ่าเรื่องของความสามารถแน่นอนเรื่องของการฟาดฟันคือเวลาคนที่จะมาแข่งกันเพื่อจะยืนเป็นหกคนสุดท้ายเนี่ยใจมันต้องแบบเต็มที่มากดังนั้นค่วามสนุกสนานบนเวทีจัดเต็มแน่นอนรวมถึงแสงสีเสียงวงดนตรีสดนะครับผมกรรมการทุกอย่างเราจัดเต็มอยากให้คนดูได้ดูแล้ววิธีการอ่าถ่ายทอดเพลงมันจะเหมือนเราฟังคอนเสิร์ตเลยมันไม่ได้เหมือนกับการที่เรามาฟังว่าเอ้ยเด็กคนนึงร้องประกวดแล้วจบไปอันนี้คือเหมือนเราได้ดูคอนเสิร์ตได้ฟังเพลงเพราะๆและมีความหลากหลายด้วยครับ
ใช ดูคอนเสิร์ตใช่
ค่ะอ่ะอย่างปอเองเป็นผู้คุมเวทีทั้งหมดทั้งกรรมการและผู้เข้าแข่งขัน
อืม
ครับ
เป็นไงคะ
ก็ปวดหัวอยู่ <laughs> ไม่เพราะว่าคือแต่ละคนเขาอยากให้ให้กรรมการเนี่ยอยากให้น้องๆได้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดคือได้ได้รับอ่าการพัฒนาแบบรวดเร็วพร้อมใช้ดังนั้นแต่ละคนเขาก็จะมีวิธีการในการที่จะสอนหรือแนะนำแตกต่างกันไปเราก็มีหน้าที่ที่จะแบบสรุปใจความทั้งหมดอะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่าคนที่มารายการเนี้ยน้องๆนะจะได้ได้ได้พัฒนาตัวเองอย่างตรงจุดมีคนหลากหลายแบบหลากหลาย
วงการนะคะแวดวง
วงการมามาดูแล้วก็แต่ละคนเขาก็จะรู้ในแต่ละเรื่องราวของของแต่ละคนนะครับคือเด็กก็จะพัฒนาตัวเองได้หลากหลายแล้วพร้อมใช้จริงๆครับ
ค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะว่าอาทิตย์นี้หกโมงเย็นนะช่องเก้ากดหมายเลขสามสิบนะคะก็เป็นเวลาดีนะคะเป็นเวลาครอบครัวแล้วก็เชื่อว่ารายการสงครามไมค์เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งรายการเป็นรายการครอบครัวที่เข้าไปถึงทุกๆคนได้ อยากให้ดูเพื่อความสนุกและที่สำคัญคืออย่างที่บุโกะบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยว่าใครจะเป็นหกคนสุดท้ายรับรองแล้วว่าเข้มข้นสนุกได้สาระ แล้วก็เป็นเวลาของครอบครัวที่ดีด้วยล่ะค่ะ
อ่าก็สำหรับอ่าดรสร้อยเพชรนะครับผมถือว่าเป็นอ่าผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของรายการเรานะครับคือกาโดจิวเวลรี่นะครับเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์เหมือนกันนะครับทางด้านของการตลาดรายการเพลงลูกทุ่งนะครับผมที่มีแบรนด์อัญมณีอันดับอันดับหนึ่งของโลกเลยเนี่ยนะครับผมมาร่วมสนับสนุนของเรานะครับรวมถึงมีนาฬิกาโครุมด้วยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งแบรนด์อ่า
อุบอิบไปก่อน
เอาวิบโอเคโอเคครับผมก็จะเป็นอีกการยกระดับของรายการลูกทุ่งให้ high-end ขึ้นนะครับผมยกระดับการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งและน้องๆเนี่ยอ่าจะไม่ใช่แค่ศิลปินธรรมดาอย่างแน่นอนวันนี้เป็นอีกหนึ่งเพชรที่จะประดับวงการนะครับไปพร้อมๆกับกาโดจิวเวลรี่ครับผมเชิญแม่ครับ
ค่ะ ขอสวัสดีค่ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับเอ่อกาโดจิวเวลรี่และนาฬิกาโครุ่มนั้นนะคะ เราอยู่ภายใต้บริษัทปาชโทจำกัดนะคะ ซึ่งบริบริษัทปาชโทจำกัดเนี่ยก็อยู่ในตลาดนะคะ ของนาฬิกาแล้วก็เครื่องประดับอัญมณีชั้นสูงของประเทศไทยมา ณ วันนี้เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆค่ะ ที่เรามาเปิดการตลาดนะคะ โดยการสนับสนุนนะคะเอ่อรายการนะคะ เอ่ออย่างสงครามไมค์ในวันนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าเราก็ถกกันในบริษัทค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะว่าเอ่อโดยเฉพาะในระดับบริหารนะคะ เพราะว่าผู้บริหารต่างประเทศไม่รู้จักเพลงลูกทุ่ง แล้วก็อาจจะรู้จักเอ่อบางทีก็จะรู้จักเอ่ออะไรนะคะหมอลำ
อา
หรืออะไรเงี้ยก็คืออาจจะอะไรเป็นอย่างนั้นนะคะ ซึ่งเราก็ยังต้องดีเบตกันในบริษัทนะคะ ก็เลยบอกว่ารู้จักจอห์นเดนเวอร์ไหมนะคะจอห์นเดนเวอร์ก็เหมือนนักร้องลูกทุ่งนะเมืองนอกนะคะ แต่ก็เป็นอะไรที่ดัง แต่จริงๆแล้วไม่ อันนั้นก็เป็นแค่เหตุผลหนึ่งนะคะ แต่เหตุผลที่สำคัญก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือเป็นการทำอัญมณีทั้งสองอย่างเป็นศิลปะนะคะ อัญมณีก็ทำด้วยมือค่ะ นาฬิกาก็ทำด้วยมือนะคะเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลป์และเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นสองอย่างเนี่ยก็น่าจะคู่กันได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบริษัทเห็นนะคะที่จะสนับสนุนนะคะให้ประเทศไทยมีสิ่งที่เราเรียกว่า soft power นะคะหรือเป็นเอ่อเป็นพลังนะคะให้กับประเทศไทย เป็นพลังที่อ่อนนุ่ม เป็นพลังของศิลปินนะคะ แต่เราจะไปสู่ระดับโลกด้วยกันค่ะ ไปสู่สากลด้วยกัน เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ชื่อเสียงให้กับน้องๆนะคะ และที่สำคัญก็คือผู้จัดนะคะ น้องนิวเองนะคะ แล้วก็ครอบครัวซึ่งรู้จักนะคะ เป็นการส่วนตัวมาในระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เชื่อแน่ว่าจะเป็นผู้นำให้กับศิลปินรุ่นใหม่นะคะ ให้เกิดนะคะ แล้วก็ให้เป็นกำลังสำคัญนะคะ ในการสร้างวัฒนธรรมให้กับประเทศไทย ทำให้คนไทยมีความสุขต่อไปค่ะ
ครับ <chuckles>
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้พูดถึงในเรื่องของที่เราจะเห็นในส่วนของรายการนะคะเราจะมีส่วนร่วมในการแบบว่าอาจจะมีกรรมการตัดสินหรือว่าของรางวัลอะไรให้กับเด็กๆหรือเปล่า
อ๋อ อ่า จริงๆทาง
เขา
ทางแบรนด์เองเนี่ย เรา เรามีเรื่องของ เราจะได้เห็นความสวยงามของอัญมณีที่ ที่อยู่กับตัวของผู้เข้าแข่ง
ค่ะ
อ่า เรียกว่ากรรมการแล้วก็พิธีกรด้วยนะครับผม
ค่ะ
อย่างเนี่ยครับผมก็จะเป็นเครื่องประดับหนึ่งที่เราจะได้เห็นนะครับ
ค่ะสัญลักษณ์ของกาโดก็คือใบแปะก๊วยนะคะใบแปะก๊วยที่น้องๆใส่กันนี้นะคะก็คือจริงๆแล้วในในทางเอเชียเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ของความสุขภาพดีนะคะแต่ในยุโรปนะคะในเยอรมันใบแปะก๊วยคือสัญลักษณ์ของความรักค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้อยากให้พูดในเรื่องของการให้กำลังใจเด็กๆค่ะทุกคนคนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบมาถึงรอบนี้แล้วอะค่ะในรอบต่อๆไปให้ทำให้ดีแล้วก็ให้ผ่านไปถึงหกคนสุดท้ายระดับประเทศด้วยค่ะ
เราให้น้องเต้นได้ได้พูดนิดนึงนะคะน้องเต้นพิชยานะคะ
เต็นท์ฝากก็ได้เต็นท์ฝาก
เ
อืม
ฝาก
พราะว่าน้องเต้นนี่ก็ได้รางวัลของอีกค่ายหนึ่งมาเนาะของอีกเวทีหนึ่งมาน้องเต้นจะให้กำลังใจน้องๆยังไงได้บ้าง
อาใช่ใช่ครับเดี๋ยว ครับแล้วเต็นท์ก็เดี๋ยวจะอยู่ใน พาร์ตหนึ่ง
ค่ะ
ของรายการเหมือนกัน จะได้ร่วมโชว์อย่างไรต้องติดตามด้วยเนาะ อ่า เดี๋ยวน้องเต็นท์ฝาก
ค่ะก็ในฐานะเป็นลูกศิษย์ของท่านอ่าดอกเตอร์นะคะแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นสายประกวดเหมือนกันนะคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขออนุญาตให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันทุกท่านเลยนะคะก็อยากให้ทำให้เต็มที่เพราะว่าเรามีบุคลากรที่ทรงคุณภาพในทุกๆภาคส่วนเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามรายการสงครามไมค์ด้วยนะคะ